แม่ตั้งครรภ์ที่แพ้นมวัวนะคะ ทานนมตอนระหว่างการตั้งครรภ์แล้วอืดแน่นท้องนะคะดาดามีตัวช่วยนะคะที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นตัวจมูกข้าวล้วนๆ 100%ไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาล ไม่มีส่วนผสมของนมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีปัญหาแพ้นมวัวนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวจมูกข้าวนะคะ ยังมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุกว่า 15 ชนิดที่จำเป็นต่อคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยนะคะ ตัวจมูกข้าวนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามิน B นะคะบำรุงระบบประสาทและสมองให้กับทารกในครรภ์นะคะ เก่งแล้วก็ฉลาดตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ และที่สำคัญนะคะยังมีกาบานะคะให้คุณแม่หลับสบายผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดอาการแพ้ท้องเป็นตะคริวเหน็บชาในระหว่างการตั้งครรภ์คุณแม่ที่มีภาวะระหว่างการตั้งครรภ์ก็สามารถทานได้นะคะ ตัวนี้ทานดีมาก ทานวันละ2ครั้งเท่านั้นเองค่ะ ตอนเช้าก่อนอาหาร 15 นาทีแล้วก็ก่อนนอนนะคะ จมูกข้าวบดผงละเอียดมาให้แล้วนะคะ สามารถชงในเครื่องดื่มต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ หรือเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นได้เลยนะคะ คุณแม่ วันนี้มีโปรเด็ดด้วยนะคะ โปรซื้อ 1 แถมไปเลย2จะได้รับจมูกข้าวถุงละ 500 กรัมแบบนี้นะคะ 2 ถุงรวมเป็น 1 กิโลกรัมทานได้นานถึง 2 เดือนเลยนะคะแล้วก็เลือกรับเป็นแก้วเช็คแบบนี้หรืองาดำคั่วบดขนาด 100 กรัมนะคะ เป็นของสัมมนาคุณพิเศษนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดอีก 50% พิกัดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ สั่งวันนี้จะส่งเราวันนี้นะคะ ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูแลสุขภาพลูกน้อยของเราให้แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ